เราเริ่มเห็นพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะเราเลยมองช่องทางอื่นๆมากกว่านอกจากออนไลน์ค่ะเราก็เลยมองหาโมเดลใหม่ๆค่ะนั่นก็คือโมเดล Drive-Thru ซึ่งเป็นโมเดล Drive-Thru ที่แรกที่เดียวในประเทศไทยค่ะ เมนู signature ของเราค่ะก็คือไข่หวานค่ะไข่หวานบ้านซูชิก็คือต้อง signature ของเราก็คือไข่หวานเลยค่ะไข่หวานของเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายค่ะไข่หวานแซนด์วิชไข่ห่อปูอัด คุณภาพต้องมาก่อนราคา คุณภาพของเราคือสดใหม่แล้วก็ชิ้นใหญ่ที่สำคัญราคาถูก เป้าหมายปีหน้าเราตั้งเป้าไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะหลักๆนะคะเราตั้งใจที่จะขยาย master ของเราค่ะไปตามหัวเมืองต่างๆค่ะเพื่อเป็นศูนย์อบรมเพื่อเป็นศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็เรามีแผนที่จะไปสปป.ลาวหรือกัมพูชาค่ะ
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ธุรกิจร้านอาหารต้องงดให้บริการชั่วคราว เพื่อลดการกระจายของเชื้อโรค ภาคธุรกิจเองนะคะ ก็ต้องปรับแนวทางในการดำเนินธุรกิจบริการให้สอดรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง หนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือช่องทาง Drive-Thru ที่สะดวกต่อผู้ใช้งาน เพียงแค่สั่ง จ่าย รอรับสินค้า ไม่ต้องเสียเวลาลงจากรถ โอกาสในการรับเชื้อก็น้อยลงด้วยค่ะ ธุรกิจร้านอาหารหลายร้านนะคะ ก็หันมาทำ Drive-Thru กันมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือร้านไข่หวานบ้านซูชิ ที่เป็นซูชิ Drive-Thru ที่เดียวและที่แรกของประเทศไทยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ปังปอนได้ไปใช้บริการ Drive to Sushi มาแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็น Drive to Sushi เจ้าแรกของประเทศไทย เขามีแนวคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในกับเจ้าของร้านพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ค่ะคุณอำปังปอนเนี่ยได้มีไปใช้บริการ Drive-Thru Sushi มาแล้วอยากทราบแนวคิดว่าเรามีแนวคิดในการทำ
ค่ะ
Drive-Thru Sushi เจ้าแรกของประเทศไทย
จริงๆต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนค่ะเริ่มจากที่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเราเริ่มเห็นพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะเราเลยมองช่องทางอื่นๆมากกว่านอกจากออนไลน์ค่ะเราก็เอ๊ะลูกค้าค่ะการทานที่บ้านก็ยังคงแบบมีการตอบโจทย์ที่ดีอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ค่ะถ้าสมมติลูกค้าต้องการที่จะความรวดเร็วมากขึ้นค่ะแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นเราก็เลยมองหาโมเดลใหม่ๆค่ะนั่นก็คือโมเดล Drive-Thru ซึ่งเป็นโมเดล Drive-Thru ที่แรกที่เดียวในประเทศไทยค่ะที่เป็น Drive-Thru ในรูปแบบของอาหารซูชิค่ะ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วงนี้ก็คือเราเริ่มมาก็น่าจะประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วค่ะเหมือนกับตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะว่าเขาต้องการรูปแบบไหนซึ่งในรูปแบบนี้ค่ะเป็นรูปแบบใหม่เหมือนกันที่เราได้ลองทำในเมืองไทยด้วยซ้ำอะค่ะนอกจากอาหารแบบอื่นๆนะคะเราพยายามเรียนรู้เพราะว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะไข่หวานบ้านซูชิส่วน
อืม
nature ของลูกค้าเราอะค่ะชอบที่จะมาเลือกเองทานที่ร้านชอืบที่จะมี
อ ม
activity ในการหยิบซูชิหน้าต่างๆเองค่ะเพราะฉะนั้นการทำระบบ Drive-Thru อะค่ะเราเริ่มจากการเรียนรู้ผู้บริโภคแต่ก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะซึ่งลูกค้าก็มองว่าการที่อยากจะมาแบบรวดเร็วก็ทั้งสดและใหม่ด้วยทานของที่แบบมีคุณภาพด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยสถานการณ์ตอนนี้รถติดอะไรต่างๆค่ะแวะเข้ามาภายใน5นาทีก็คือได้ทานซูชิเลยค่ะ
ก็คือถึงจะเป็น Drive-Thru แต่ก็ได้เลือกไม่ต่างจากเลือกที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
เราจะแบ่งเป็นเซตค่ะก็มีเซต A เซต
อืม
B เซต C เราจะเน้น เมนูที่ลูกค้านิยมชอบใช่ค่ะซึ่งก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ทีนี้อยากจะย้อนถามกลับไปจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้อะค่ะว่าทางคุณอำเนี่ยมีจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกก่อนค่ะอัมมาเริ่มจากการที่ว่าอัมเป็นลูกแฟรนไชส์มาก่อนเช่นกันค่ะอัมเริ่มจากที่ว่าเรามองหาธุรกิจที่อยากให้เป็นธุรกิจหลักของเราด้วยซ้ำค่ะไม่ใช่แค่ธุรกิจเสริมเราพยายามหารูปแบบอาหารค่ะเพราะอาหารเนี่ยยังเป็นปัจจัยหนึ่งของผู้บริโภคอยู่แล้วเราก็เริ่มหาว่าเอ๊ะซูชิน่าสนใจด้วยเราลองไปทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะซูชิเป็นอาหารที่อยู่ในกระแสมาตลอดแล้วพอเราไปเจอไข่หวานบ้านซูชิเนี่ยแหละค่ะด้วยราคาด้วยคุณภาพมาตรฐานต่างๆค่ะเรามองเห็นว่าเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะเป็นธุรกิจหลักอาชีพหลักให้กับเราได้นั่นคือจุดเริ่มต้นในการที่จะเป็นผู้ประกอบการก่อนค่ะพอหลังจากนี้ค่ะเรามองเห็นช่องทางในการที่ว่าแบรนด์นะคะไข่หวานบ้านซูชิจะเติบโตไปได้อีกเราเรียนรู้จากการที่เราเคยเป็นลูกแฟรนไชส์มาก่อนว่า
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสได้เข้ามาดูแลตอนนั้นเริ่มจีบก่อนค่ะจีบเจ้าของเดิมก่อนค่ะว่าเรามีความสนใจเราใส่ใจเราต้องใจที่จะพัฒนาไปในด้านไหนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จีบมาเรื่อยๆจนได้มีโอกาสค่ะมาดูแลไข่หวานบ้านซูชิค่ะ
อา อืม แล้วปัจจุบันค่ะมีการ take over มากี่ปีแล้วก็ปัจจุบันนี้มีกี่สาขาแล้วคะแฟรนไชส์
ตอนนี้ถ้ารวมๆประมาณ2ปีแล้วค่ะ2ปีกลมๆก็คือเดือนกันยายนนี้แหละค่ะใช่ตอนนี้ปัจจุบันมี200สาขาค่ะเป้าหมายปีหน้าเรา
อืม
ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะ หลักๆนะคะ เราตั้งใจที่จะขยาย master ของเราค่ะ ไปตามหัวเมืองต่างๆค่ะ เพื่อเป็นศูนย์อบรม เพื่อเป็นศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็เรามีแผนที่จะไปสปป.ลาวหรือกัมพูชาค่ะ อันนี้ก็อยู่แผนในปีหน้า
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เรามีการเทคโอเวอร์มาเราพัฒนาจากเดิมมาเป็นในรูปแบบของเรายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราเริ่มจัดระบบการจัดการก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของ POS ค่ะ หรือการจัดสต็อกสินค้าค่ะ เราก็เริ่มที่จะมีการจัดระบบหลังบ้านมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตรต้องมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ เรื่องของระบบการจัดการ การบริหารภายในร้าน ซึ่งค่อนข้างสำคัญค่ะ ในการประกอบธุรกิจอาหาร เพราะว่าธุรกิจอาหารนะคะ จริงๆแล้ว detail อ่ะจะยุ่งยากเรื่องของวัตถุดิบค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยหนึ่งก็คือค่อนข้างสำคัญเลย ถ้าสมมติเราดูแลวัตถุดิบไม่ได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันคือต้นทุนที่สูงมากๆ ใช่กำไรเราก็จะหายไปค่ะ นอกจากนี้เราก็จะไปคุมเรื่องของมาตรฐานค่ะ รวมถึงเราก็จะมีการสำรวจพื้นที่ แล้วก็มีการจัดระบบการจัดการต่างๆ ค่ะ เรื่องของ training ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่ลูกแฟรนไชส์เราจะไปเปิดสาขา
ทีนี้ใน200สาขาเนี่ยเรามีวิธีการจัดการบริหารจัดการการทำวัตถุดิบยังไงบ้างให้มันสดใหม่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เริ่มจากแรกค่ะ คือการเราจะบอกลูกค้าบอกผู้ประกอบการของเราเสมอค่ะ เราต้องดูแลวัตถุดิบให้มันสดใหม่ทุกๆวัน และอีกอย่างค่ะเรามี partner ที่เป็นซัพพลายเออร์ให้กับเราค่ะ ซึ่งสามารถที่จะ support เราส่งทุกวันให้กับเราได้ สินค้าของเราก็จะไม่ขาดแคลนแล้วก็จะมีความสดใหม่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เห็นพูดถึงว่ามีการ train คนที่จะมาเป็นขายแฟรนไชส์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้พาเดินไปดูได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ได้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของธุรกิจไข่หวานบ้านซูชิแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเจาะลึกถึงข้างในครัวกันเลยค่ะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรนะคะที่มีผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์จนปัจจุบันมีถึง200สาขา เดี๋ยวไปคุยกับคุณอัมกันต่อเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในแล้วนะคะที่บอกว่าผู้ที่สนใจแฟรนไชส์เนี่ยก็จะต้องมีการ train ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างข้างหลังนี่ทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญหนึ่งค่ะ ก็คือการแล่ปลาแซลมอนค่ะ อันนี้คือปัจจัยหนึ่งเลยค่ะ คือเพราะว่าแซลมอนของเราค่อนข้างราคาสูง เราจะต้องมีการสอน อันนี้คือเราจะเน้นเป็นพิเศษ ต้องเริ่มจากการที่เราต้องรู้จักทุกส่วนค่ะ ว่าทุกส่วนของปลาใช้ทำอะไรบ้างค่ะ ที่สำคัญค่ะ การแล่ปลาในการที่เราต้องเอาหนังออกค่ะ เราจะต้องแล่อย่างแบบพิถีพิถันเพื่อให้เนื้อไม่ติดหนังเกินไปค่ะ แล้วก็ทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นครีบหรือก้าง เราก็ต้องรู้จักนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากการแล่ปลาแล้วช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตั้งแต่เช้าในการ train เนี่ยค่ะทำอะไรบ้าง
ก็จะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบต่างๆค่ะ คือเราจะเริ่มจากการที่จะต้องเอาวัตถุดิบอะค่ะมาใส่กล่องเตรียมพร้อมขึ้นหน้าแต่ละหน้า 10 บาท 15 บาท 20 บาทค่ะ รวมไปถึงการทำไข่หวานค่ะ เราก็จะทำสดใหม่ทุกวัน เพราะว่านั่นคือสูตรเฉพาะของเราค่ะ รวมไปถึงปลาด้วยก็สดใหม่ทุกวันเช่นกันค่ะ
เรามีวัตถุดิบบังคับไหมคะที่จะต้องซื้อจากทาง ของแฟรนไชส์เราน่ะค่ะ
มีค่ะนั่นคือหัวใจหลักของไข่หวานค่ะก็คือน้ำส้มผสมข้าวค่ะแล้วก็โชยุซึ่งทั้งสองอย่างนี้ค่ะจะเป็นสูตรเฉพาะของไข่หวานเป็นหัวใจสำคัญของไข่หวานที่ทำให้ผู้บริโภคยัง ตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็ทำให้อยู่ใจผู้บริโภคมาตลอดค่ะ
อืม
ก็คือเราจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าค่ะก็จะมารับน้ำส้มน้ำซอสค่ะในอนาคตเราก็จะมีวัตถุดิบค่ะส่งให้กับผู้ประกอบการด้วยค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้อะค่ะคนที่สนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มแรกค่ะก็คือลำดับแรกเลยอยากให้ลองชิมไข่หวานก่อนค่ะว่าเราชอบธุรกิจนี้ไหมแล้วก็จริงๆค่ะเราถึงบอกว่าเราเริ่มจากการใส่ใจค่ะถ้าสมมุติเราได้มีโอกาสมาร่วมธุรกิจกันนะคะก็คือหลักๆค่ะเราจะบอกผู้ประกอบการเสมอค่ะว่าร้านเนี้ยคือร้านของคุณคุณจะต้องใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะรวมไปถึงการหาพนักงานค่ะอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะเพราะว่าเราจะสอนทุกขั้นตอนค่ะรวมไปถึงพื้นที่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้ผู้ประกอบการดูแลสาขาของตัวเองคือใกล้สะดวกมากที่สุดค่ะนั่นคือความใส่ใจเป็นหลักแน่นอนค่ะที่เราจะคอยบอกกับผู้ประกอบการเราเสมอค่ะ
ค่ะอย่างพนักงานนี่คือต้องมีกี่คนนะคะต่อหนึ่งร้าน
เราแนะนำที่5คนค่ะเริ่มต้นที่5คนก่อนค่ะทุกคนจะมีหน้าที่ของแต่ละคนค่ะอย่างชัดเจน
อืมมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็คือแคชเชียร์ผู้จัดการร้านทำหน้าต่างๆค่ะเราก็จะแบ่ง10 15 20ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือครบจบ
ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็พร้อมที่จะไปเปิดร้านค่ะระหว่างทางที่ก่อนจะเปิดร้านนะคะเราจะไปช่วยเตรียมร้านก่อน1วันค่ะแล้วก็อยู่วันเปิดร้านหลังจากนั้นเราจะเป็นพี่เลี้ยงอีก1วันค่ะใช่ช่วยดูแลความเรียบร้อยต่างๆค่ะ
อืม ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบเลยต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่แบบต้องทำด้วยใจจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวอยากจะขอไปดูเมนู
ยินดีค่ะ
ข้างนอกหน่อย
ยินดีเลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ทราบถึงเคล็ดลับเด็ดที่ไม่เหมือนใครของทางร้านไปแล้วนะคะ มาถึงตอนนี้ท้องก็เริ่มร้องจ๊อกๆแล้วล่ะค่ะ เพราะทนหิวซูชิคำโตไม่ไหว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขามีเมนูเด็ดอะไรมาแนะนำบ้างไปกันเลย จะให้พูดถึงเมนูเด่นของทางร้านบ้างว่ามีเมนูอะไรบ้างคะคุณอ่ำ
ก็เรามาเริ่มจากเมนู signature ของเราค่ะก็คือไข่หวานค่ะไข่หวานบ้านซูชิก็คือต้อง
ได้ค่ะ
signature ของเราก็คือไข่หวานเลยค่ะไข่หวานของเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายค่ะไข่หวานแซนด์วิชไข่หอมปูอัดค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ราคา15บาท
อืมราคาไม่แพงด้วย
ค่ะ แล้วมาดูเมนูต่อไปค่ะจะเป็นแซลมอนค่ะแซลมอนของเราก็คืออยู่นี่
ค่ะ อา
แซลมอนของเราก็จะเป็นแซลมอนสดแซลมอน burn ค่ะก็จะมีหลากหลายหน้าให้เลือกเช่นกันค่ะ
อื ม ค่ะแล้วนอกจากซูชิเรามีเมนูอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
มีค่ะของเราก็จะมีซาซิมิแล้วก็เมนูดองค่ะแซลมอนดองกุ้งดองข้าวผัดแล้วก็แซลมอนนึ่งซีอิ๊วของเราก็มีหลากหลายต่อไปเราก็จะมีเมนูใหม่ๆค่ะหน้าข้าวต่างๆ
อื ม ค่ะ อาแล้วทีนี้เราอยากทราบจุดเด่นของทางร้านเลยว่าเป็น
ค่ะ ค่ะหน้าใหญ่ไซส์แน่นค่ะของเราก็คือคุณภาพต้องมาก่อนราคา
โอเค หน้าใหญ่ไซซ์แน่น อืม
คุณภาพของเราคือสดใหม่ แล้วก็ชิ้นใหญ่ที่สำคัญราคาถูกค่ะ ของเราจะเริ่มต้นที่ 10 บาทค่ะ ไปจนถึงแพงสุด 45 บาทค่ะ
ทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็อาจจะต้องมีในส่วนของโควิดเข้ามา
ใช่ค่ะ
เรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงบ้างคะในช่วงเศรษฐกิจที่มันซบเซาอะค่ะ
จริงๆนะคะ ตอนที่เราซื้อมาแรกๆอะค่ะ มันจะเป็นช่วงประจวบเหมาะกับที่ว่าสถานการณ์โควิดกำลังเข้ามาเลยค่ะ เราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ
ค่ะ
ส่วนแรกในเรื่องของการขยายแฟรนไชส์ค่ะ ความต้องการของลูกค้ายังได้รับความตอบรับที่ดีค่ะ แต่ผลกระทบที่เราได้รับก็คือการขยายสาขา เราไม่สามารถ training ได้เป็นเหมือนปกติ ใช่ เพราะด้วยการจำกัดคน เพราะเราก็ต้องป้องกันเช่นกันค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่2เรื่องของวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบที่แพงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนหรืออาหารญี่ปุ่นที่เรานำเข้าเข้ามา อย่างแซลมอนเราก็นำเข้ามาจากนอร์เวย์
ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของราคา
แล้วผลกระทบนี่ทำให้ต้องขึ้นราคาหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็ในเรื่องของกระทบของการขึ้นราคาใช่ค่ะ เรามีการปรับราคาในเรื่องของแซลมอนอย่างเดียวค่ะ ก็คือจากเมื่อก่อนเราขายอยู่ที่คำละ20
อืม
บาท ตอนนี้เราก็ปรับอยู่ที่ 25 บาท แต่เราก็ยังคงความสดใหม่แล้วก็หน้าใหญ่ไซส์แน่นอยู่ค่ะ เราเริ่มจากที่ว่าเรา ตั้งใจใส่ใจก่อนค่ะว่าเรามีโอกาสได้มาดูแลตรงนี้ อันดับแรกเราที่คิดที่จะทำอะไร เราเมื่อก่อนอย่างที่บอกค่ะ อัมเริ่มจากการที่ว่าอัมเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งเล็กๆค่ะ ซึ่งเราก็พยายามเราอะใส่ใจตั้งแต่ร้านเราละ แล้วพอนี้เราอินกับหลายๆอย่างอย่างเงี้ย เราก็เริ่มหาจุดบกพร่องหรือว่าบางทีเราก็มองเห็นจุดเล็กๆค่ะ ที่สามารถที่จะเอามาปรับปรุงใช้กับลูกแฟรนไชส์คืออัมจะบอกกับผู้ประกอบการเสมอค่ะ ความใส่ใจอะค่ะ เป็นสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการร้านใช่ค่ะ มาทำให้ผู้บริโภคอะค่ะ กลับมาหาเรา และทำให้เราอะบริหารธุรกิจได้อย่างยั่งยืนค่ะ
และทีนี้ค่ะคุณอำคนที่สนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์สามารถติดต่อยังไงได้บ้างคะคุณอำ
ก็ตอนนี้ค่ะเรามีช่องทางที่เพจค่ะ คือ ไข่หวานบ้านซูชิประเทศไทยนะคะ เข้าไปที่ inbox ค่ะ ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามค่ะ หรือว่าสงสัยอะไรนะคะ ก็จะมีน้องๆค่ะ ที่จะให้คำปรึกษาค่ะ ของเรานะคะจะขยายในรูปแบบเดียวเลยค่ะ ก็คือราคาทั้งหมด 600,000 บาทค่ะ อันนี้จะไม่รวมค่าก่อสร้างนะคะ คือเราจะมีหลายรูปแบบค่ะ แล้วคือเราจะเป็น คือเริ่มจากที่ 50 ตารางเมตรค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าจะเห็นตอนนี้นะคะ จะเห็นไข่หวานอยู่ในห้างในปั๊มน้ำมันในตลาดหรือว่า
ค่ะ
stand alone ค่ะ ใช่ แต่ว่าของเราคือมีราคาเดียว
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจแฟรนไชส์ก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook ไข่หวานบ้านซูชิประเทศไทยได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาร์มมากๆเลยนะคะที่มาให้ความคิดดีๆแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจแบบนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ